ไปสู้ละ ลาก่อนพวกมึง
อยู่ดีๆก็กด skill
ใช่พี่
สู้มันได้นะครับรุ่นพี่ซิน
ดีกูกด skill โอเค
ก็สู้เว้ยซีน
ทำให้ถึงที่สุด
สู้ๆ fighting
กูไม่รู้จักมึง ต้องเล่นต้อง เล่น
I'm so sorry
สู้ใช่ไหม
มาละเจอกันทุกคน
เจอกันนะ สามสองนะครบสามสอง
ไม่ต้องห่วง
กับกับไมค์ก็สามสามสองด้วย
นะโอเค
กู ฉันชนะได้อยู่แล้ว
อืม
เย่
ต้องชนะ
บัตโนยูรูท
สู้
แต่แกจะแพ้ฉัน
ผมเชื่อใจ
ก่อนไปมึงรู้แล้วปะ
อ่ะอะไร
กูไม่แพ้
ครับ
ไอ้กระจอกเลย
เอ้ย งั้นก็อย่าโม้เว้ย
สู้ให้ชนะ เราจะเป็นกำลังใจให้
ฉันชนะได้อยู่แล้ว เพราะฉันแข็งแกร่งมาก ลาก่อนทุกคน
ว้าว
ว่าไง
ว่าไง
ในสุดแกกับข้าก็ได้เจอตรงๆกันสักที
ข้าก็เหมือนกันแหละ ข้าก็อยากเจอเจ้ามานาน
คง รู้ว่าแกจะแข็งแกร่งขึ้นมากเลยนี่จริงไหมล่ะ
ใช่
งั้นก็บอกให้ลูกน้องแกถอยห่างออกไปสักทีสิ
ข้ารู้
อย่าให้ลูกน้องแกมายุ่นการต่อสู้ของเราทั้งสองคนสิ
ได้ ได้
<laughs> ดูน่าสนุกขึ้นมาแล้ว จริงไหมล่ะ
<laughs> นั่นแหละ
ดูสนุกน่าดูนี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะฮะเดี๋ยวฉันนี่แหละเป็นคนฆ่าแกเอง
ไม่ได้ แต่ลองดูแล้วกัน ข้าจะลบใบหน้า
แล้วก็มาเลยแล้วกัน
เอง
เอาเลยแล้วกัน
領域展開。
ได้
領域展開。
อะไรเนี่ย
อารามไร้มาด
無料空所。
ครับ
โอ้
<laughs>
เฮียอะไรวะเนี่ย ขี้ขาดนี่หว่าแกนี่
เหรอ
พยายามจะเข้าใกล้ข้าไม่ใช้
เหรอ
skill ให้ได้สินะ
น่าจะ
ตอนนั้นของแกข้าขอดาวไว้ก่อนเลยแล้วกันคือการตัดเฉือนทุกอย่างสินะ
ใช่อยู่แล้วเลย <laughs> เราจริง
เอาแล้วละกดอีกสักรอบหนึ่งก่อนก็แล้วกัน
領域展。
อ่า
<laughs> ฝีมือก็ใช้ได้เหมือนกันเลยนี่หว่า
เก็บเอาเรื่องอยู่นี่หว่า
<laughs> นั่นแหละ พลังของข้า ไม่พลาดจังหวะนั้นได้ เฮ้ย
แกเสียจังหวะไปจังหวะนึงแล้วเนี่ย
เออ แกก็เสียเหมือนกันไม่ต่างอะไรจากข้า
ไอเปมแต่จังหวะจังหวะการเขตที่สี่มึงต้องทำลายอาณาเขตพวกกูนะ
ดู ดูทรงเจ้าจะเสียจังหวะไปเยอะมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
ดูแกสิ เฮ้ย
เออน่ะอย่าหวังว่าคิดว่าทำอย่างนั้นนะข้าจะอ่อนให้แกก็แล้วกันนะ
เฮ้ยอะไร
งั้นเรามาเอาอีกสักครั้งหนึ่งหน่อยก็แล้วกันนะ
ได้เลย
กลางอาณาเขต
領域展開。
กลางอาณาเขต
領域展開。
อารามไร้มาก อะไรวะเนี่ย
เนี่ย <laughs> นั่นแหละ อะไร
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
อ่าเอ๊ะ อะไรกัน ลองอีกสักรอบดิ
ก็ได้แล้วกันมาสิ กลางอาณาเขต
มา กลางอาณาเขต
พื้น
กลางอาณาเขต
อะไรอีกแล้ว
<laughs> ทิล
ไอเปรมอีกสองครั้งไอเปรมอีกสองครั้งเปรมอีกสองครั้ง
<laughs> อืม แอคหนึ่งตัวหก อะไร
อีกอย่างเนี่ยของแกนั่นมันแย่มากๆเลยแกยังใช้พลังไม่เต็มร้อยอีกนี่ แกยังเหลือสอนไฟนี่นะ เหมือนแกจะเคยใช้อยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย
ใช่งั้นเหรอ <chuckles>
เอาเถอะวะ
มาเลย
งั้นข้าก็ขอเอาจริงหน่อยสักครั้งหนึ่งแล้วกันจงละลิมนตาให้สิ้นศูนย์
重点と
เฮ้ย
それぞれの無限を衝突させることで生成される仮想の質量を押し出す。挙式。
สีม่วงพระสุธา ไอ้
<laughs>
เวยเลย
ก็จังหวะกับจังหวะข้าช้าเกินไปนะเนี่ย
เอ้ย เอ้ยต้องรีบหนีไป
ไปไหน
ฟื้นพลังเวทตัวเองสักแป๊บนึงแล้วกันนะ
<chuckles>
แต่ว่าข้าก็ไม่ได้คิดว่าข้าจะหนีเพื่อไปฆ่าแกหรอก
ไม่ได้ เฮ้ย <chuckles>
ที่แกใช้คือใครสินะ และแกก็ใช้ฮาชิและใครตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ย
งั้นข้าก็ขอเอาหน่อยแล้วกัน
そうだな。
อะไรกัน
そうかもな。
อะไร
เอาสักรอบเดี๋ยวก็แล้วกันนะ
คงไม่เป็นไร
กลางอาณาเขต
領域展開。
อาณาเขต กลางอาณาเขต ไร้มนต์ดำ
แล้วถ้าข้าทำต่อเนื่องจะเป็นยังไงนะ ลองดูหน่อยก็แล้วกัน
領域展開。
ได้ กลางอาณาเขต ไร้มนต์กลาง
วิชาขยายอาณาเขต
เฮ้ย
โอ้ยฮิตและเสนาแกน่ะ
อะไรกัน
แล้วก็เหลือของฉันที่ยังไม่ตอนนี้เตรียมตัวแพ้ได้เลยแล้วก็แล้วกันนะ เหลือให้ของฉันคนเดียว
อะไรกัน
領域展
เฮ้ย
เหลือแค่ฉันคนเดียวที่ยังไม่ overheat เตรียมตัวได้เลยแล้วกันนะ
無料空所。
เอาระเบิดทิ้งเลย
ระเบิดเลยเหรอ อะไรเอ้า
ใช่
ไอ้โคโอกาสอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ถึงไอ้เปรม
อ๋อ
เนี่ยเลยกูเลยกลายนะเฮกรอบนึง
เอออะไรกัน เฮียอะไรกัน
อะไรล่ะ ดูแกดูตกใจมากๆเลยนี่ที่แกแพ้อาณาเขตนี้
เออ
กลางอาณาเขตครั้งสุดท้ายแล้วนะ
領域展開。
อะไรกัน
ปิดเกมเลยแล้วกัน
無料空所。
ข้าข้ายังไม่ overheat แกก็มีโอกาสแพ้อย่างเดียว
อะไร
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ดูสงสัย <chuckles> อาณาเขตของเจ้าก็แตกไปเรียบร้อยแล้ว
ไอ้เวรเอ้ย
ตอนนี้เจ้าจะเหลืออะไรได้ เฮ้ย
ใครยังเหลือตอนนี้ก็ฆ่ากันใช้กับเจ้าได้ก็คือ มงคสุธาสินะ
อะไรกัน เฮ้ย
ขณะตอนนี้วิชาคุณย้อนกลับของเจ้ากับข้าก็คงใช้ไม่ได้เรื่องอีกต่อไปแล้ว ก็คงมีแต่ตายกับตายเท่านั้น
Nothing.
งั้นก็เอาเลยก็แล้วกัน
<chuckles> ลาก
順天。
ลากเออ
ม่วงพระสุธา
それぞれの予言を
อะไรกัน
หลอมรวมแบบให้เกิด
衝突させることで生成される
เออ
仮想の質量を押し出す。
นาทีมนตราในสวนม่วงพระสุธา
紫。
<chuckles>
แกพลาดไปจังหวะหนึ่งนี่ จริงไหมล่ะ
จริง
ข้ารู้เรื่องนั้นดีอยู่แล้ว แต่ข้าก็รู้ดีว่าแกก็ยังไม่ตายนี่ ก็มาต่อกับข้าเลยก็ได้
ああ、
อ่ามาเลย
そうか。そうだな。
<laughs>
อีกสามรอบหนึ่งจะเป็นไงล่ะ
เออ
ดูเหมือนว่าคราวนี้แกจะเป็นผู้ซ้อมแม่ข้าล้วนๆเลยนี้
งั้นเหรอ
ไอเวนนี่แม่ง ถ้างั้นก็เอาเลยก็แล้วกันวะ
順転と反転、
อะไร เฮ้ย
それぞれの無限を衝突させることで生成される仮想の質量を押し出す。挙式
ผมครั้งสุดท้าย
無
<laughs> มาแกดูได้จากผ้านั่นเนี่ย ลาก่อนเต้น